สวัสดีครับ อยู่กับผม Kadrednoy Channel นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กระเดิดน้อยก็มีเรื่องสิมาบอกนะครับ สำหรับใครที่ กำลังสิยื่นเรื่องนะครับ ขอค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่ไปอ่านพ้อครับ ผมไปอ่านพ้อ เขาว่าถ้าเอาเงินส่วนนี้ไปแล้ว ถ้ามิเตอร์หายหรือว่าชำรุดนะครับ เขาสิบ่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เราจ่ายเองเนาะครับ ถ้าเกิดมันพังมันเสียขึ้นมา ครับ สำหรับท่านใดที่ยื่นไปแล้วหรือยังบ่ได้ยื่น ผมก็อยากให้ ศึกษาข้อมูลดีๆแหล้วครับ ก่อนที่สิยื่น นี่ผมก็คิดเบิ่งอยู่ครับ ถามพ่ออยู่ครับ เพราะว่าชื่อ มิเตอร์ไฟมันเป็นชื่อพ่อนะครับ คิดคิดเบิ่งแล้วบ่เป็นตาคุ้มครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากชาว YouTube ทุกคนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กระเดิดน้อยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับ